นี่สมจิตวันนี้เธอแต่งตัวสวยจะไปไหนเนี่ย
ฝากพี่เขาซื้อข้าวเหนียว
เธอจะไปไหน ซื้อข้าวเหนียวไหนอ่ะเออ
ซื้อข้าวเหนียวที่ไหน
นู่นเขาเอาไปซื้อกับข้าว เขาไปตลาดโจ๊กอะไร
ใครไป ใครไป
อ๋อเขาไปตลาดฝากเขาซื้ออ๋อมาซื้อของให้แม่
นั่นไง
อย่าไปจะเขาส่งๆนะ
ไปไม่ได้เนาะ
ไม่ไปคนของ
เออเดี๋ยวก็พาไปล่อลวงนะ
กับ
จะก็พาไปหลอกหรอก
เออ
น้ำอะไรวะนี่ยากันยุงอะไรไหมเอาไหม
น้ำอะไรอ่ะ
อยากถามว่าเอายางยุงไหมเขาไปเอามาเรียบร้อยแล้วเขารอเธอเนี่ย
เนี่ยถามป้าใหญ่เอาไป
เออ
ป้าใหญ่แล้วเมื่อกี้รถคันกี้ฝากตังค์ไว้100 นึงให้ใครอ่ะ
เอาก็ตัวมันไม่อยู่อ่ะทำไงล่ะ เอ้า
ถ้าบอกแล้วแกชอบเดินไปตรงนู้นตรงนี้
เจ้าบ่ได้ ไม่เป็นไรได้มาแล้ว
เออ
ได้กี่บาทอ่ะ
มันจะไปไหนล่ะ
ไปไหน
เพื่อนไปไหน
เอาก็ไปบ้านก็
ไปบ้านไหนอ่ะ ฮะ ไปไหน
ไม่ต้องตามค่ะ
ไปไหนล่ะคะ เพื่อนวันนี้เรารับงานให้เพื่อนด้วย20 บาท เอ้ยฉันรับงานให้เพื่อน20 บาท จริงๆฉันรับงานให้เธอ20 บาทวันเนี้ย20 บาท
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
บ้านแล้ว เขายายป่าบอกเราดิ ไม่ได้พี่
เอ้ยผู้ใหญ่ปาบอกอยู่
ไม่ต้องมารับใช้เจ้า
เอ้ยผู้ใหญ่ปาบอกแล้ว
ต้องเดินได้
เออฉันสัญญาแล้วนะฉันรับงานให้เธอแล้ว
เอา
เดี๋ยวค่อยเอา20 บาทนะ
ค่อยว่ามันจะรีลูกเจ้ากับเพชรก็เฮ็ดได้
เออต้องทำงานก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเอานี่เอานี่เดี๋ยวให้20
เออจะแกล้ง เฮ้ยเขาให้จริงๆ
ให้จริงๆอ่ะ
สมจิต
ไม่เอากูซื้อเหียนนะ
ให้จริงๆ
เฮ้ยให้จริงๆ
จริงๆกูซื้อเหียน
เอ้ยก็เรียกสมจิตนะ
แล้วมาดิให้
เออ เออเฮ้ยพูดว่าเพราะดิ
แล้วเจ้าหยุดก่อนดิ
เจ้าพูดคำว่าเพราะเขาจะให้ตังค์เจ้าต้องพูดว่าเพราะสิ
ปาลูกว่าจัดการดิ เฮ้ย
เธอจ๋า
เพื่อน เออ
ที่รักก็ได้ที่รักก็ได้
เออเพื่อน
ฟังก่อนดิเจ้าของเขาจะทำอะไร
เข้าใจมันดี
เจ้าไม่ต้องมาสอนทำอะไรบ้าง
เออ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 ให้ทำอะไรมั่ง
ให้ทำอะไรมั่ง เต้นดิเต้นดิ
อย่ามากันเงินไม่ได้
เต้นนี่ไงนี่ไง
แล้วก็อยู่อย่าเข้าไปใกล้เงินเขาสิป้า
เออจะเข้าไปในแค่ฉันยืนถือกล้องอยู่
ชอบมาก
เออเออเออฉันถอยอยู่แล้วนะอ่ะ
ไม่จะเต้น
เต้นก่อนเต้นก่อน
เออ
เอาเพลงอะไร
เอาสาวแหล่สาวแหล่
เออ
กี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เออ
ต้นตีน2 นาทีนะ
เออเออเออเอา
เอาแล้วแต่อารมณ์นะ
เออเออแล้วแต่อารมณ์อ่ะ
ที่เราร้องตบมือด้วยกันนี่นะ
ตึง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 ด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 ึงเออเต้นด้วยท่าลูกสาวด้วยเด้งเด้งดึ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 งดังด้วย
ถ้ามึงได้ที่ป้าบอกว่า
เออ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 
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกเลยว่า ร้องสิเป็นคนร้อง
เออ ดึงดึงฮะ
ไอ้แจ้ไก่ย่างถูก
เออแหววอ้าวเจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายอ้าวเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเออ
ไอ้กุศลา
เออจะมา
โบกโบกโบก
เออกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบ กาบ กาบกาบ เอาอย่างนี้เอาท่านี้จุดแปลก
เออเออกาบกาบกาบ
กาบกาบกาบมันจะลงไปไง
เออกาบกาบกาบเออเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเออ
กาบกาบกาบ จับน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ได้มันก็
กาบกาบ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เอ อ
รับเงินก่อนค่ะ
โอเคปะโอเคปะ
รางวัลไหม
เออดิเออดิเอออ่ะอ่ะ
เอา
อ่ะอ่ะเร็ว
ท่าอะไรที่
เอาท่าอะไรอีกเอาเจ้าของเงินบอกเขาดิ
ย่างถูกเผาเอาดูด้วยสิคะ
เออเขารับงานแล้วเอาเร็วเอาไง
มาแล้วก็ให้คุ้มเนาะ
ก่อนเอา
เออให้คุ้มหน่อยเออ
วันนั้น
ไว้มาเปิดให้เราต่อ
เออ เออเออเอา
ไก่ย่างถูก
ถูกเผาเออเจ้าจะโดนไม้เสียบ
ไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย
เสียบตูดซ้ายเออเสียบตูดขวา
เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเห็นไหม
อกุศลธรรมก็มา
เอามาเถอะมาเออ
ขอเชิญเทพ
เออเออ
ไปต้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลา
เออ
กุศลาขอดูที่ผ้าดิ
เออเออ
อกุศลา
อะไรทำได้หมดค่ะขอให้เป็นเงินทำได้หมดนะ
พอใจยังอ่ะ
อีกยังถูกใจอยู่เลยถูกใจ
เออชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมโอ้เจ้าภาพชอบเจ้าภาพชอบ
ผ้าอะไรวะที่ป้าบอก เพลงอะไรที่เขาได้แบบ
เฮ้ยวันนั้นเพลงอะไรฮึดเต้นแบบอันนั้นน่ะ
เออ
ที่เจ้าบอกว่าเอาขาย่อเดี๋ยวฟัง
ไอ้นี่เออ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 
เออ
ย่อแล้วก็
อ่าอ่า
เออ
ทำอย่างเงี้ย
เออเออ
เออนั่นแหละ
เพลงอ่ะเพลงมา
อะไรอะไรวะเดี๋ยวก่อนอะไรนะอะไรนกนะ
นก
นกเอี้ยงอ่ะ
เออ นกอะไรนะเพลงนกอะไรที่กำลังฮิตอยู่เนี่ยลืมลืม
เอางี้ดี
เดี๋ยวก็ดิ
กว่า
เออนกหัวจุก
เออนกหัวจุกเออกรงหัวจุกอ่ะเดี๋ยวก่อนขึ้นยังไงนะลืมเนี้ย
ก็ร้องดิ
ขึ้นยังไง
ขึ้นยังไงว่าป้าลืม
พี่ดูรูป 125วะ
เออ
เออ เออมัน
เออ
ยังไงเนาะ
เพลงมาแล้วเขาจะเต้นได้เขา
เดี๋ยวก็นึกอยู่นี่นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนมันขึ้นยังไงวะเพลง
จำได้อยู่
ลืม
นะเย่
ฮะ
เออเออ
เออ
จะไปแล้วดิ
เออ
จำได้อยู่ว่า
เออ
แบบเนี่ยที่ไปเขาอะ
เอออ่ะ
เพลงเจ้าร้องเขาจะมีคนเต้น
เออ
คอยก็ยังนึกอยู่นี่
เปิดดู
นึกชื่อเพลงดู
อะไรวะเดี๋ยวขึ้นยังไงวะเพลงโอ้โหจุกอ่ะ เออร้องไงวะนกอ่ะ
เนี่ย
เออ
เออเอาตอนละ
บอก ดูนะทุกคนเอา
เออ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 
ร้องที่หัวจุก
เออเออนกหัวจุกอ่ะ
เอามือขึ้นก่อนนะ
เออเออมือขึ้นก่อน
ปึ๊บ
อ่ะอันนี้
แล้วก็
เออ
อย่างนี้
เออ
เออ
ขา
เออ
เออ
เอาเพลง
เออ ร้องดิเออ
ร้องไม่
เต้น
ร้องดิ
เป็น
ไปเรื่อยเพลง
เออ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไอ้หนุ่ม
อันนี้
ไอ้กงหัวจุกร้องไงนะลืม
ไม่ต้องไปไม่ต้องมาไม่งั้นกูไม่เอา
เออเร็ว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 
แล้วเปิดกระเป๋าเลย
เออมันขึ้นไงว่าลืมอ่ะ
เอาเพลง
เออ
หัวจุก
อะไรดีวะ
อะไรวะกงหัวจุกอ่ะ
อะไรอ่ะ แขนนี้ไหม
เออ
ท่ามันยังไงนะแขน
ไอ้คนร้องเป็นไปไหนเนาะ
นี่เหรอ
ลืมอ่ะลืมได้ไม่ลืม
ส้มส้ม
ผมผอมป่ะผมไปรู้กัน
ส้มมากงหัวจุกหน่อยแล้วมากงหัวจุกไอ้ค่อยหน่อย
ไอ้กงหัวจุกมันขึ้นยังไงนะลืม ไอเพลงนกกรงหัวจุกอ่ะ เราวิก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 อ่ะ
เออ
ไม่ขึ้นยังไง ลืมแล้วนี่
เออ
ไม่ร้องให้ลืมแล้วอะไรวะ
เปลี่ยนเพลงได้ไหม
เอาทางหัวจูได้อย่างเดียวเอานี้ดีกว่ามึงจะดูกันไหม
มันร้องยังไงอะปะ
มันขึ้นยังไงวะจะลืม
จะพากันดูไหม
มีรู้จักแต่แบบนกเขาเหมือนบินข้ามเขา
ไม่ใช่
นักหัวจุก
กำลังฮิตอยู่นกหัวจุกอ่ะ
ที่กำลังฮิตตอนนี้นะ
นกมันร้องหัวจุกร้องวิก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 มันขึ้นยังไงนะ
เดี๋ยวกำลังเปิดเพลงกำลังเปิดเพลง
เบาเบาเบานะฟังเสียงเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลืมเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อน
ไม่ได้
โอ้โหเนี่ยตั้งใจสร้าง
โอ้โห
อย่าเข้ามานะ
เนี่ย ไม่เข้ามาไม่เข้ามา
เล่นไอ้เหี้ยมึงโต๊ะ
เออเออ
เบาเบาไปห่างๆไปเรื่อยๆ
นั่นเลย อันนี้ใช่ไหม
เบาเบา
ถ้าแบบไหนมั่ง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ขึ้นไงนะ
เสียงนกกรง
อ่ะเสียงนกกรงหัวจุกมันคลิก
แบบ
ควิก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 
วิกอย่างนี้ไหม
ควิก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 เดินด้วยเดินด้วยเดินด้วย
เอามือบอกก่อนนะยกมือขึ้นยังไง
เออ เออเสียง
มือตรง
อ่ะเสียง นกกรงหัวจุกมันริก
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ควิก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 
เอาตายเลย
กว่าจะนึกได้
เอาตายดิ
ท่าไหนท่าไหน
สี่
นกกรงหัวจุกมันริกคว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 ิก
เอาพอ
20 บาทก็เอา FC นะ
สี
ออกกำลังกายเช้าๆนะเอาบอกเขาจะทำเขาก็ทำ
อุ้ย วิ่ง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 
อันนี้เราขึ้นเวลาไม่ได้นะถ้าบอกเขาทำเราต้องรีบ
เอาเอาเอา
รีบไอ้นี่เลยตั้งกล้องเลยบทเขาจะอารมณ์ดี
เอาอีกทำรางวัล
เอาเนื้อกูพร้อมกัน
อ่ะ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 
ด้วย
เสียงนกกรงหัวจุกมันเล็กวิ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 ก
โอ้โห
แค่นี้ก็หน่อยนึงก็ยาวนะ
วิ่งอย่างนี้ดิ
ยังไงยังไงเอาควิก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 
เอาวิ่งวิ่งเลยเหรอโอ้ยถูกใจ
ต้องขาไปด้วยมือด้วยอันนี้มันจะไปพร้อมกันเลย
เออ
วิกวิกวิก
อ่ะอ่ะอ่ะ
วิกวิก
เราวิกเลย
เออ
บทจะอารมณ์ดีก็อารมณ์ดี
เดี๋ยวไปวิ่งกัน
เออ
บทจะทำแต่เช้าก็ทำแต่เช้าเอา
เสียงนกหัวกุกมันวิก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 
วิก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 
เออเอาเอา
โอ้โหงามอ่ะท่านี้งามงามอ่ะ
วิก
เออ
เอาทำพร้อมกัน
เออทำ
เอา
เดี๋ยวเอามือตรงก่อนดิ
เออมือตรง
ครั้งนี้ก็ได้เอามือลงก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม ปุ๊บ
เสื้อโยนอยู่กับพื้นนะเสื้อ
วิก เอาเสียงขึ้น
เสียงนกกรงหัวจุกมันเล็ก
วิกวิกวิก
วิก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 
เอาตรงๆอย่าไป เอามือลงหนึ่งสอง ปุ๊บ งอแขน
อ่ะงี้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 
ขา
เออ
ปุ๊บเดินเสียงนก
นกกรงหัวจุกมันเล็ก
หัวจุกมันวิบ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 
วิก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  ออกกำลังกาย
ไปเถอะ
ถูกใจยังเจ้าภาพเนี่ย
ถูกใจถูกใจ
ไปแล้วมึง
ถูกใจยังถูกใจแล้ว 20
ถูกใจถูกใจ
มาพี่
บาทถูกใจแล้ว
มึงดูไหมมันดูกูไหม
เออ
เอา
ตรง
เออ
เสียง
เออ
เสียง
โอ้ยเสียง
แบบ
เอออึ๊บอึ๊บ
เสียงนกกุงหัวจุก วิกวิกวิก
เออเออเออ
เออ
อีกรอบ
เออ
เอออ่ะ
แยก
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจถูกใจ
เอออันนี้ไม่คุ้มค่า
เอออ่ะ
วิก
จ้างมาเลยแหละ
เออคุ้มค่าจ้างนะเนี่ย20 บาทนะโคตรคุ้มเลยเนี่ยอ่ะ
แขน
ลืมดูลืมดู
วิกเอาตรงใหม่
อืมอืม
เอาตรงอีกเอาตรง
อืม
แยก
อ่ะ
งอ ขา
เงียบ
เสียงนกกุงหัวจุกมันวิก
อืม
วิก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 
อืมอืม
ถูกใจถูกใจ
เออเอออ่ะเออเอา
อ่ะเออเออเออ
เอาเถอะเพาะต่อ
เอา
เออเออเออ
เอา
แขนตรง
เออตรงแล้วจ้ะ
ตรงตรงขาด้วย
บ ทเขาจะอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดีนะ
ตรง ขาธรรมดา ตรง
เอาแน่กับชีวิตเขาไม่ได้ตอนเนี้ย
แขนขึ้นก่อน
อ้าวนกก็อยู่บนหัวกระบาลเขาซะแล้ว
ปุ๊บ อ่ะ ขา
เออ
พร้อมหนึ่งสองสามสี่ปั๊บเสียงนกกุงหัวจุกมันวิก
เออ
เออวิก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 เออ
วิกวิกวิก
เออ
เออเออเออมีเด้งหน้าเด้งหลังเอ
เออ เออ
อเออ
เออ เออเอาอีกเออเอาอีก
หนึ่งสองสาม
เออเออเออหมุนได้หมุนได้ อย่างนี้ต้องมีงานให้บ่อยๆนะ
อ้าว
เออมีงานบ่อยๆไม่แต่เขาเต้นสวยนะแต่นี่เราเปิดเพลงให้
เออ
FC ฟังไม่ได้ไงมันเดี๋ยวช่องบินกูก็เต้นถ้ามีเพลงนะพิ้วเลยแหละเขาบอกกันเลย
เขาทำไง
อ่ะเป็นกำลังใจให้
เอาดิอีกรอบ
คุณสมจิตหน่อยนะคะ
เสียง
เอาเรียกมา
ไม่เขาไม่ทำตามผู้กำกับดูนะเนี่ย
เออเออเออทำจ้ะ
เสียงขึ้น